สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆมีรักคอบอลทุกท่านด้วยแล้วกันนะครับ อยู่กับพวกเราเช่นเคยนะครับโปรแกรมบอลหนึ่งคู่คืนนี้พวกเราหยิบยกมาฝากอีกเช่นเคยครับก่อนอื่นเลยนะครับใครที่เห็นคลิปแนวทางตรงนี้ฝากกดหัวใจกดติดตามให้กับโค้ชดำด้วย หรือว่าคิดเห็นไงอย่าลืมคอมเมนต์เข้ามาครับส่วนใครอยากได้แนวทางในเรื่องฟุตบอลที่มันเพิ่มเติมที่มากกว่าในช่องนี้ครับทุกคนแค่ปัดขวาใต้รูปไฟตามโค้ชดำเข้าได้แบบฟรีๆไม่มีค่าใช้จ่ายแล้วก็สิ่งที่คนจะได้ในโชว์รูมไม่ว่าจะเป็นทั้งตัวเน้นช่วงการและก็ตลาดสดที่คัดสรรแบบ 24 ชั่วโมง และยังไม่ได้พอเท่านั้นครับไม่ว่าจะเป็นทั้งเหล่ากูรูเหล่าเซียนบอลและก็เหล่าอินฟูอีกมากมายที่คอยคัดสรรและก็วางแนวทางไว้ให้กับทุกคน ผมบอกเลยว่าใครอยากได้ตามแนวทางนี้นะแค่ปัดขวาใต้รูปไฟตามโค้ชดำมาได้แบบฟรีๆไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับผมบอกเลยว่าตลาดสดคือจุดขายของพวกเรานะครับผมบอกเลยว่าตลาดสดแบบฟินๆตลอดทั้งเช้าทั้งเย็นและก็ตอนดึกด้วยนะครับใครอยากได้ตามแนวทางนี้แค่ปัดขวาใต้รูปไฟตามโค้ชดำเข้ามาได้ครับสำหรับในค่ำคืนที่ผ่านมาลิเวอร์พูลนะครับโอ้โหขึ้นดอยสบายสบายครับจบไปที่ 3-2 ฟินฟินกันไปครับสำหรับในค่ำคืนนี้มาฝากที่1คู่เช่นเคยครับก็ไปดูในศึกคาราบาวครับในค่ำคืนนี้ครับไปดูในส่วนด้านของบอร์นมัธครับคืนนี้จะเปิดบ้านต้อนรับเยือนของเบรนท์ฟอร์ดครับกระแสคู่นี้ให้ดูดีกว่าที่บอร์นมัธในโจทย์นะครับที่หน้าบ้าน 2 ประตูครับถือว่าไม่ได้เสียหายครับสำหรับใน 2 ประตูตรงนี้มาแค่ 1 ก็กินไปครึ่งหนึ่งแล้วนะครับสำหรับผลงานคู่นี้เจอกันมาแน่นอนอยู่แล้วนะครับโอเคเลยผลงานทางด้านของเบรนท์ฟอร์ดชนะมาทางด้านของบอร์นมัธทั้ง 2 เกมที่เจอกันในฤดูกาลที่แล้วนะครับในส่วนทางด้านของบอร์นมัธเกมล่าสุดก็ชนะด้านของวูฟมาถึงแม้ว่าจะแพ้ให้กับลิเวอร์พูลนะครับก็ยังถือว่ามีเกมที่หือได้อยู่นะครับในส่วนผู้มาเยือนในเกมนี้ทางด้านของเบรนท์ฟอร์ดนะครับเกมล่าสุดชนะวิลล่านะครับก่อนนั้นโดนนอตติงแฮมฟอเรสต์ไป 3-1 คู่นี้ต้องบอกว่าด้วยประสบการณ์และก็ผลงานตอนนี้ด้วยประสบการณ์ของหลังบ้านอย่างเวสต์แฮมนะครับกุนซืออาจจะยังมีประสบการณ์ที่น้อย แล้วก็อยากจะไล่โค้ชด้วยนะครับในช่วงนี้ต้องบอกว่าบอลถ้วยสำหรับหน้าของบอร์นมัธก็มีแค่บอลถ้วยตรงนี้ทั้ง2ทีแหละมีแค่บอลถ้วยให้ได้โฟกัสแล้วก็ได้รู้ในตอนนี้นะครับแล้วก็บอลในบอลลีกแค่นั้นเองเพราะฉะนั้นในเกมนี้ครับเจ้าบ้านอย่างบอร์นมัธอย่างน้อยการันตีขอแค่1ประตูเราก็สดชื่นครับประตูที่2ถือว่ากินเต็มครับสำหรับในคู่นี้มองหน้าบ้านบอร์นมัธไม่เสียหายครับอย่าลืมครับใครที่อยากได้แนวทางเพิ่มเติมที่มันมากกว่าช่องนี้แค่ปัดขวาใต้รูปไฟตามโค้ชดำเข้าได้สำหรับตัวนี้โค้ชดำขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ